สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่นาบ้านหนองกระลอกเป็นนาของพ่อศิริยนต์นะครับ ผมวันนี้เราก็จะมาช่วยกันดำนาเป็นพิธีลงแขกดำนานะครับ เป็นโครงการอีกโครงการหนึ่งดีๆ ก็คือการดำนาวันนี้นะครับพ่อศิริยนต์ได้มอบพื้นที่ส่วนหนึ่ง ให้สำหรับทำ อ่า ทำนาเพื่อที่จะเอาข้าวไปร่วมกับโครงการสพจนะครับ เป็นศูนย์ขจัดความยากจนนะครับ ก็ตอนนี้ คนเยอะแยะมากมายมากครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าเขาดำไปถึงไหนกันแล้ว
ให้กอดในนั้นคนเนื้อทองถึงบ่ได้อายมาพอแต่มาก่อนน้องจากสองนาที กอดกันดนน้องยันคนเองเพราะน้องมันเป็นคน
เป็นภาพที่ดูแล้วอบอุ่นมากนะครับ พี่น้องหลายภาคส่วนมาช่วยกันนะครับน่านมองเห็นไกลๆก็จะมีอสนะครับ มีหัวหน้า ปีชารักษาพงศ์เกษตรอำเภอนะครับ แล้วก็มีนี่นี่เนี่ยคนนี้ก็เป็นผู้ใหญ่จันทร์นะครับอ่าผู้ใหญ่บ้านนะครับ แล้วก็ตรงนู้นเดี๋ยวไปดูกัน เอ๊ะไกลๆนั่นเป็นพระนะครับ น่าจะเป็นพระอาจารย์ต้นนะครับ ก็มาช่วยในการดำนาครั้งนี้นะครับ ผม รู้สึกอบอุ่นมากครับ ไปทำไปทำไป นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันข้างใน นะครับ เอาพระอาจารย์ครับ รีบดำครับ <laughs> อันนี้ อันนี้ก็ ทางท่านกำนันจงรักนะครับ มีท่านนายอำเภอนะครับ มีพระอาจารย์ต้นนะครับ ช่วยกันดำอยู่ตรงนี้นะครับ ท่านนายอำเภอ
กล้องต้องลงตมน้ำได้นี่ ลงแล้วครับลงแล้วครับ เออมันต้องสั้น เอานายกเล็กไม่มาเลยนายกเล็ก มาอยู่ มาแล้วบอกแล้ว รับปากแล้ว
ก็การช่วยกันลงแขกดำนาอย่างนี้นะครับ เป็นภาพที่ อ่าน่าจะเริ่มหาดูยากแล้วนะครับ ยิ่งอย่างงานวันนี้นะครับ ก็เป็นการร่วมมือกันทุกภาคส่วนนะครับ เพื่อที่จะได้ อ่า ข้าวส่วนหนึ่งเข้ากองทุนนะครับ แล้วก็ กองทุนตรงนี้เป็นกองทุนที่เอาไปช่วยเหลือพี่น้องผู้ยากจนนะครับ ในของอำเภอแวงใหญ่นะครับ ก็ เป็นหนึ่งโครงการดีๆนะครับ ผม ก็เลยอยากจะเก็บภาพนี้ไว้นะครับ นี่นี่ก็ท่านปลัดอำเภอนะครับปอเดชานะครับ กับทางอสนะครับ เนี่ยครับเป็นการรวมร่วมแรงร่วมใจกันของพี่น้องชาวอำเภอแวงใหญ่นะครับ ท่านนายอำเภอก็ขมักเขม้นมากนะครับ พระอาจารย์ต้นก็ คล่องมากนะครับ กำนันจงรักนี่ก็ สุดยอดเลยนะครับ คนอื่นที่ไม่ได้กล่าวถึงนี่คือมองไม่ออกนะครับ เพราะว่ามีผ้ามีหมวกปิด หน้าอยู่มองไม่เห็นว่าใครเป็นใครนะครับ ตรงนู้นเป็นอ่าท่านเกษตรอำเภอไปอยู่ตรงนู้นแล้วนะครับ
เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวไปตั้งต้นที่วัดได้เดี๋ยวจะบอกตำรวจไปเดี๋ยวจะบอกตำรวจไปรับ
ในส่วนนี้พี่น้องประชาชนชาว อำเภอแวงใหญ่ก็มี พื้นที่ที่ทำเรื่องเกษตรกรรมคือเรื่องทำนาอยู่นะครับก็ มีพื้นที่ของคุณพ่อสุริยนต์นะครับที่ที่เป็นประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอเราก็ได้มอบที่ตรงนี้นะครับประมาณ สองไร่เศษนะครับให้เป็น แปลงแปลงเกษตรหมายถึงว่าแปลงดำนา ลงแขกนะครับก็เป็นพุทธอารยะนะครับที่ทาง คณะสงฆ์นะครับมีส่วนร่วมกับ ฝ่ายฆราวาสนะครับในส่วนนี้ก็มี ทุกภาคส่วนนะครับท่านผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรแวงใหญ่ท่านเกษตรอำเภอท่านพนักงานอำเภอก็มาร่วมนะครับท่านผู้นำพื้นที่นะครับท่านผู้ใหญ่บ้าน กำนันท่านกำนันจงรัก เพชรพากำนันตำบลใหม่ตะเพียนก็มาร่วมกิจกรรม หลังจากที่ แปลงนาตรงนี้นะครับถึงฤดูเก็บเกี่ยว มันเป็นข้าวข้าวดำนะครับเป็นข้าวข้าวก่ำบ้านเราเนี่ยก็จะแบ่งส่วนหนึ่งไปช่วยเหลือครัวเรือนยากจนนะครับซึ่งเราตอนนี้เรากำลังขับเคลื่อนอยู่นะครับซึ่งเป็นนโยบายของรัฐบาลแล้วก็ เป็นวาระจังหวัดขอนแก่นนะครับซึ่งส่วนนี้ก็จะไปแบ่งพี่น้องครัวเรือนยากจนนะครับหรืออาจจะให้ เกษตรกรในพื้นที่นี้มา เอาข้าวขาวมาแลกนะครับ สมมติว่าข้าวดำที่เราข้าวข้าวก่ำที่เราดำมาเนี่ย จำนวนหนึ่งหนึ่งถังข้าวข้าวข้าวขาวเนี่ยจะมาแลกสองถังนะครับเพราะว่าข้าวตรงนี้มันมีราคาแพงกว่านะครับก็ หวังว่าโครงการนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับ พี่น้องชาวอำเภอแวงใหญ่แล้วก็ พี่น้องที่เป็นครัวเรือนยากจนนะครับเราก็จะได้ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน นะครับก็ วันนี้ก็ สอง ประมาณสองไร่เศษนะครับทุกคน นี่นี่ผมในอำเภอนี่ ดำมาแล้วสี่มัดแล้วนะครับตอนนี้ <laughs> ก็ก็น่าจะเสร็จอ่าเมื่ออ่า แปลงนั้นใช้เวลาประมาณสักสี่สิบนาทีเสร็จอันนี้ก็คงน่าจะ คนเยอะน่าจะมาห้าสิบหกสิบท่านนะครับคงจะแล้วเสร็จนะครับแล้วก็จะมี ทานข้าวเที่ยงกันนะครับเพราะว่าเป็นถือว่าเป็นความร่วมมือร่วมใจของชาวอำเภอแวงใหญ่
บวร
นะครับทุกภาคส่วนบวรครับบ้านวัดราชการนะครับ
โอเค
อ่าได้
อ่าข้าวตรงนี้หลังจากที่เก็บเกี่ยวแล้วก่อนที่จะเอาไป แจกจ่ายกับพี่น้องประชาชนนี้ต้องยังไงบ้างเนี่ยครับอาจารย์
ในวัตถุประสงค์ที่จะไปช่วยเหลือครัวเรือนยากจนในพื้นที่อำเภอแวงใหญ่เนี่ยแต่ต้องผ่านพิธีกรรมในฮีตสิบสองคองสิบสี่นั่นก็คือ เอ่อทางจันทรคติคือเดือนสามจะมีทำบุญคูณลานเดือนอ้ายบุญเขากรรมเดือนสองบุญคูณล้านเดือนสามบุญเขาจีเนี่ยเดือนยี่เนี่ยบุญคูณลานก่อนผ่านพิธีกรรมโดยทางอำเภอปกครองอำเภอแวงใหญ่เนี่ยจะทำพิธีกรรมสูตรขวัญข้าวบุญคูณลานทุกปีฉะนั้นเมล็ดพันธุ์ข้าวทั้งหมดเนี่ยก่อนที่จะนำไปแจกจ่ายต้องไปสูตรขวัญข้าวเพื่อจะได้เป็นความเพื่อเพิ่มความเป็นสิริมงคลและอีกส่วนหนึ่งอย่างน้อยๆผู้ที่นำไปเนี่ยก็จะได้ไม่มีบาปมีโทษเพราะถือว่าเป็นการขอขมาโทษต่อพระแม่โพธิ์ศพ แต่มีข้อดีอย่างหนึ่งข้าวก่ำที่ได้เนี่ย มันจะมีส่วนตรงที่ว่า ถ้าใครจะเอาข้าวก่ำ คือให้เอาข้าวขาวไปช่วยครัวเรือนยากจน
ครับ
แต่ต้องนำให้นำมาแลกเปลี่ยน นั่นหมายถึงว่าข้าวก่ำหนึ่งส่วนต่อข้าวขาวสองส่วนอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อครับผม
เราจะได้เม็ดต่อเม็ด แล้ว วัตถุประสงค์ที่จะช่วยเหลือ ครัวเรือนยากจนเราก็จะได้เป้าหมายที่ชัดเจนแล้วก็ขยายมากขึ้น
โอเคครับผมครับผมขอบคุณครับ
โอเคเนาะ สาธุ
ขอความรู้สึกในการดำนาหน่อยครับท่านครับเป็นไงบ้างครับ
ก็ครั้งนี้เป็นการดำนาครั้งแรกครับ ก็มาอยู่ย้ายมาอยู่ทางอีสานก็เห็นความร่วมมือร่วมใจของพี่น้องชาวอีสานนะครับ แล้วก็เป็นประเพณีที่ดีงามของพวกเรา แล้วก็โดยเฉพาะแปลงนี้ครับ ก็เป็นแปลงเพื่อพี่น้องประชาชน ของชาวแวงใหญ่นะครับ เป็นกิจกรรมที่ดีของที่ทางเอ่อทางวัดกับทางท่านในอำเภอเนี่ยได้ช่วยกันนะครับ พวกเราก็มาร่วมใจครับดูได้ครับว่า <laughs> ขอบคุณมากครับ
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ การลงแขกดำนาในวันนี้นะครับผมก็สุดท้ายต้องขอขอบคุณทุกภาคส่วนนะครับที่ทำให้งานวันนี้เกิดขึ้นนะครับผมขอบคุณพ่อสุริยนต์ศรีล้อมนะครับที่มอบพื้นที่แปลงนี้ให้ไว้เป็นที่สำหรับทำนาเพื่อเก็บเมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับไปมอบให้กับพี่น้องประชาชนชาวแวงใหญ่นะครับผม สุดท้ายนี้นะครับต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่ ติดตามผมมาจนถึงตรงนี้นะครับผมสำหรับใครที่ยัง ไม่ได้กดไลค์กดติดตามนะครับผมขอความอนุญาตกดติดตามให้ด้วยนะครับผมเผื่อคลิปหน้ามีอะไรที่ผมจะมานำเสนอใหม่ๆให้พวกท่านท่านจะได้ไม่พลาดนะครับผมสำหรับที่นี้ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณมากครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ